แล้วเดี๋ยวอีกตอน แซ่บไหมคะ ซื้อหนมใส่ไส้มาฝากด้วยอะ
อร่อยจ้ะ โอ้โห
ขำทุกวันตำขำทุกวัน ก่อนนะ รับเซตอย่างนี้จะขายดีนะคะเนี่ย
เหรอเนี่ยเซ็ตเท่าไหร่อะคะ
อันนี้ไปขายอยู่แปดร้อย
น่ามาไปวางโชว์เขาไม่ได้เอาไปกินใช่เอ้ยเขาไม่ได้เอาไปฟอกตัวใช่ไหม
ไม่
โชว์
เป็นของที่เราเวลาทำเสร็จบางทีเดินไปตลาดอย่างเงี้ยแม่ค้าเขาจะเห็นแม่ค้าเขาว่ากลิ่นน้ำอบไทยมาจากไหน นึกว่ามีพลังงานบางอย่าง
มองแล้วอะ
อ่า
สักครู่ว่าจากวันนี้ ไอ
ใช่ค่ะแต่ว่าต้องใช้เป็นงาเพราะว่าใช้กระเทียมเจียวไม่ได้ฝรั่งลิกฮิปโปแค่เขาจะชอบ นอนแช่น้ำกินกะละมัง วิ่ง อืม
เอาอุ้มข้างไหนคะ
อ๋อลองใช้ได้ไหมคะ
ได้ โอ้
ไม่เอาหนูไม่เดินแล้ว
บอกแล้วว่าเป็นอะไรอ่ะ
สุขภาพเขาไม่ค่อยดีเลยอุ้ยอิง
อืม
แต่ก็สู้ชีวิตมากล้มแล้วลุกล้มเวลาเนี่ยว่าเอ้ยเขายังสู้เลย
แต่ตัวใหญ่มากเลยนะ
เรา
มีการนอนแช่นี่นี่เขานอนแช่ใช่ไหม
ใช่ค่ะนักท่องเที่ยวเขาดูว่า
โอ
เขาชอบนอนท่านี้ค่ะน้องบุ๋มบิ๋ม
้ ใช่
ลง
ไว้ ใส่น้ำเยอะไหมคะ ตั้งไฟ
อืม ก็หลอม ต้องใช้เวลาหน่อยค่ะกว่าน้ำจะอุ่น
ก็เหมือนไอแอนอะ ที่ไอ
เนี่ยเริ่มละเริ่ม
สนุกแล้วล่ะ
ค่อยๆนะค่อย
คนเลยค่ะคน
นิดเดียว
อืม
คน สีชมพูนะ
อันนี้ส่วนของตรงไหนของเขาอะ
แก้มค่ะ
อ๋อแก้มสีชมพูอ่อนๆอ๋อ
โอเคพอละลายเสร็จแล้ว
อะไร
เดี๋ยวอีจะเอาให้อีกตัวหนึ่ง
แก้มชมพู ตาด้วย
อืมอันนี้คือ
ถือไว้แป๊บนึง
นะถือไว้แป๊บหนึ่งใช่ไหม
คนละอันค่ะ
อืม
คนละอัน
ปล่อยกันเนาะ
อ่า
ปึ๊บ แล้วก็แหกออกมาใช่ไหมคะ
อืมอ่ะ
โอ้กว่าจะได้ตวงก็นานเนาะเออ
ใช่
หลายขั้นตอนเนาะ
อย่าให้โดนจมูก
โอ
อืม้
ได้ไหม ได้ไหม
อันนั้นอันนั้นจมูกเขา
เอาจมูก <laughs> จมูกกับแก้มมันก็ไปวันนี้แหละ อันเนี้ยอ่ะ
ต้องต้องใช้อันนี้แหกแหกมือนึง
อ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะได้ได้นะ
ลองดูก็ได้นะคะ
นี่นะได้นะ
ใช่ค่ะแล้วก็เป่าค่ะเป่า เพราะว่าแก้มเขาจะได้ไม่เทไปอีกข้างหนึ่งให้เขาแข็งเซ็ตตัวแป๊บหนึ่ง
มองไม่ออก
จมูกค่ะ ไม่เป็นไรก็ได้ค่ะจมูกสีชมพูสวยดีพอเขาเริ่มซัด
แบบ แก้มแก้มมือจมูก
จมูก
แล้วเนี่ยแก้มนี่แก้มนี้ใช่ไหม
แก้มแก้มจะอยู่ตรงนี้
อ่ะดูดิ
เดี๋ยวนะอีกดูก่อน
อ่ะอ่ะหยอดดิ
นี่แก้ม
อ่ะเอาแก้มมันใหญ่เลยอ่ะมา
อืม
เอาดูนะ
อ๋อแล้วมันแห้งเลยเหรอ
ไม่ค่ะต้องรอแป๊บนึง
เออ
อืม
อ่ะ
อ่า
เริ่มเริ่มเริ่มเป็นไข่ละเริ่มแห้งละ
อืม
ทีนี้ถือก่อนกัน
นะ
แล้วเราก็เอียงมาข้างขวา
อ๋อ
อืม
อ่ะ
เดี๋ยวนะ
ชุบ
อืม
อุ้ยไปจมูกแล้ว เห็นไหมคะแต่ละอันเขาจะทำออกมา
โอ้
ได้
กว่าจะทำได้นะไม่ใช่เรื่องง่ายนะโอ้โห
ใช่ค่ะ อันนี้ไม่รวมลูกตานะลูกตาเราใช้สีแต้มเอา
เออเอาละเอาละเอาละฝีมือเราสองคนเนี่ย
ไปไม่เป็นไรอ่ะตัวเดียวในโลก
อืม
สัญญาไอ้แก้มหน่อยตัวเอง
อืม
เออตัวเองเอาแก้ม
อืมต้องรอให้มันแข็งตัวเนาะ
จมูกชมพูแล้วนี่
อืม รัดแล้วเดี๋ยวโชว์นะ
ให้รอยผ่าเขาติดกัน
นะ
นี่ไง
อืม
รอยผ่าติดกัน ทีนี้
คุณหันนี่ก่อนคุณนี่ มาคุณกลินหันอีก อันนี้หอมไหม
เป็นกลิ่นน้ำมันมะพร้าวเลยค่ะเพราะเป็น
หรอ
เพราะมีน้ำมันมะพร้าวผสมอยู่จะแบบ
อืม
ปึ๊บ
อืม ครับอืม
อ๋อ
อืม
ปริมาณเยอะต้องรอหน่อยค่ะ
อืม อ๋อ
หรือคนไปเรื่อยๆก็ได้ค่ะเดี๋ยวอีไปเอาสีดำก่อน ตัวหมูเด้งเขาจะส่วนผสมระหว่างสีดำน้ำตาลกับชมพูนะคะแต่สีน้ำตาลเราไม่มี
อืม
ก็เลยใช้สีดำกับชมพู
อืม
อืมเริ่มละลายแล้วค่ะ อันนี้สีอะไร
สีดำค่ะ
อ๋อออกเขียวนะ
เดี๋ยวพอใส่ชมพูไปเขาจะออกเทา
อ๋อเหรอคะ
กวนอย่างนี้ก็ได้โคเลโคเล ตัวสีดำ คนอย่างนี้ก็ได้ค่ะ
หนูใช้เวลาเหมือนกันเนาะ อืมนวลนวลขึ้น
ไม่ ไม่เข้มเกินไป
ไม่เข้ม
ใส่น้ำหอม ต้องถ่ายตอนใส่น้ำหอมไหมคะ
อ่าโอเค
เป็นหัวน้ำหอมเลยค่ะนิดเดียวก็หอมฟุ้งเลย
ครับอืม อืม
ฮัลโหลมดว่าไงลูก หยอดเลย อืม หยอดเต็มตัวไหมอะ
ใช่ค่ะหยอดเข้าไปข้างในก่อน
อ๋อ เอาเอาเอา
อืม
ภาพนิ่งภาพนิ่ง
โอ้ยถนัดซ้ายด้วย ไม่เป็นไรเนอะเลอะเทอะธรรมชาติ
อืม
ของมันต้องหก หยอดเลยค่ะ
อืม อ๋อ
ใจเย็นใจเย็น
มันติดกระบวย
เอาเหรอ
เอาละไม่เต็มตัวเต็มตัวไหม
เต็มไหม
ขานิดนึง
เออเออ
ไม่เป็นไรนะคะ
อ่ะโอเค
ไม่เป็นไรหรอก
ไม่เหลืออย่างนั้น
แข็งแล้ว
เหรออ๋อต้องรีบ
ต้องรีบตักใช่ค่ะเลย
อ๋อต้องรีบตัก
ไม่งั้นเขา
ไม่รู้ว่าต้องทำเวลา
แล้วก็ถ้ามีฟองก็จะไล่อากาศ ไล่ฟอง
อืม
ให้ลดฟองหน่อย
ครับ
อันนี้ถ่ายบุคลิกน้องไปแล้ว
เนี่ย
สาคูไส้หมู
อืม
ตุ๋น สาคูไส้หมูด้วง สาคูไส้หมูเด้ง จินตนาการของเรานะ
ครับอืม
อันนี้จ่ามงกุฎค่ะ
เนี่ย คือมันเป็นสาวโบราณ ตัวเองชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อเล่นเหรอคะ
ชื่อจริงๆทำอะไรอยู่
เอ้ยชื่อ เมื่อก่อนเลยนะเมื่อก่อนก่อนจะกลับมาดูแม่เนี่ยอยู่ภูเก็ต เจอสึนามิด้วยนะเกาะต้นมะพร้าวอยู่ <laughs> แล้วก็กลับมาดูแม่ทีนี้ เกิดขึ้นจาก การทำสบู่ ตลาดได้เลยนะที่เรามาแบบ อ่าเปียก
เหรอ
ทีนี้เราคิดว่าเอ๊ะ เปียกปูนเลยน่ากินลองโรยมะพร้าวซิมะพร้าวนี่ก็คือสบู่ ก็เลยได้เปียกปูนเป็นแรงบันดาลใจจินตนาการแรกที่ได้มา
อ๋อ
ต่อจากนั้นก็มาเรื่อยๆเลยมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆพอได้มาเรื่อยๆปุ๊บก็
อ๋อ
จดทะเบียนโอท็อปค่ะ
อืม
ที่เขาทำสบู่ฟักข้าวเขาก็จะคั้นน้ำฟักข้าวลงไปใช่ไหมคะกากเกิก
อ๋อ อ๋อ
แต่อันนั้นคือไม่ได้ผสม
อันนี้ทุเรียนใช่ไหมอ่ะ
ใช่ค่ะ
เออ
ข้าวเหนียวทุเรียน
ข้าวเหนียวมะม่วงข้าวเหนียวทุเรียน
อันนี้ตะโก้เผือกนะคะอันนี้ข้าวโคกและ
อืม
อันนี้วุ้นทองหยิบ
อืม
ฝอยทองค่ะ น้องคากิ
อืม
ส่วนอันนี้ก็จะเป็นสาคูไส้หมูวงเล็บ
อืม
ตุ๋น
เนี่ยอืม
มีพริกพร้อมผักกาดหอมพร้อมค่ะ
อืม
พร้อมถู อันนี้ก็จะเป็นบุคลิกต่างๆของน้องนะคะ
ครับ
อันนี้ก็คือบุคลิกที่น่ารักของน้องบุ๋มบิ๋ม บุ๋มบิ๋ม ฮิปโป ฮิปโปน้อยที่สวนสัตว์ไนท์ซาฟารีที่เชียงใหม่นะคะ
อืม
นอนคว่ำหน้าในน้ำเลย
นอนหงายท้องเลยค่ะ นักท่องเที่ยวนึกว่าเขาตุย
อืม
แต่จริงๆเขาชอบนอนท่านี้ค่ะ
ใช่
นอนเหมือนแมวเลยกางแขนกางขา อันนี้ก็จะเป็นบุคลิกของน้องหมูหวานค่ะ เขาจะชอบนอนก้นโด่ง
อืม
เขาอาจจะไม่ชอบก็ได้แต่ว่าบุคลิกนี้ที่ที่เคยเห็นก็คือน้องหมูหวานเขานอนท่านี้ก็น่ารักดี
อืม
ส่วนตัวอื่นก็จะเป็นน้องฮิปโปแคระที่เป็นตัวตึงตามสวนสัตว์ต่างๆนะคะ ของชลบุรีของขอนแก่นของอุบลอย่างน้องหมูด้วงนี่ก็คือจากอุบล
อืม
อืมแล้วน้องคากินี่แอนแกะยังไงอ่ะ
เดี๋ยวนะคะ
ค่อยๆนะ
อ่า
เดี๋ยวกลับมา อุ้ยจมูก โอ้ยสวย น่ารัก
ไอ้ยะ
ค่อยค่อยๆค่ะเดี๋ยวหูหักอุ้ยอ้วน
คนสวยอ่ะนี่ไง ไอ้ยะไอ้ยะอี
นี่ค่ะพยายามทำให้ตัวอ้วนเพราะว่าจะได้เข้ากับน้องฮิปโปแคระ
อืม
สวยไหม
นะคะ
อืม
อ๋อ
นี่ น่ารัก
อืม
อืม
คลอดมาแล้วอืมอาหารบิดบิดดู
แล้วก็ใส่แมสสีชมพูด้วย
เหรอ
น่ารัก
อืม
ใบไม้อย่างเงี้ย
อืม
อันนี้ฝีมือใครอ่ะถ่ายเร็ว
อืมเด้งหรือเปล่า
หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง
สีชมพู
พี่ตัวเละเละ
ถ้าแต่งเต็มก็จะเต็มเมื่อกี้กลัวเขา
อืม
อืม
แข็งก็เลยรีบ
อืมเป็นอย่างนี้นี่เองเนาะ
เห็นก็แรปเดี๋ยวกลับไปด้วยนะคะอ่ะดมดูก่อนไหมแรปก่อน
อืม
อืมเอาอันนี้ไอ้แก้มเละๆนี่แหละของเราจำได้อยู่
เอาแค่นี้แหละ
โอ้เอ้ย
ไม่เรื่องสิ
ตัวเองจะแต่งไม่ได้แต่งตัวเออใช่แต่งเวลาเขาเริ่มยี่สิบเอ็ดพฤศจิกาไฟล้านดวงแล้วอะ
อืม ข้างหน้าต้องให้ตึง
อืม
เพราะว่าโชว์หน้าเขา เขาจะชอบเล่นใบไม้เอาใบไม้เขาเยอะๆหน่อย
อืมอ๋อเล่นใบไม้ด้วย
For you
ขอบคุณมากค่ะ
ชิ้นเดียวในโลก
อืม อืมหอมด้วยอ่ะ
อันนี้จมูกเลอะไปหน่อยเลยเดี๋ยวไปดูเลย
ทำไมเราถึงคิดทำสบู่ขายแบบนี้อะคะ
เริ่มแรกเลยนะคะก็คือชอบทำสบู่ให้ให้คุณแม่ใช้ค่ะก็จะเป็นสบู่กาแฟให้เขาถูตัว ทีนี้ก็เลยเอ๊ะวันนั้นน่ะบังเอิญที่ใส่กากกาแฟเยอะไปหน่อยก็เลยออกเป็นสีเข้ม นึกไปนึกมาไปนึกถึงเหมือนขนมเปียกปูนจังเลยเราก็เลยลองขูดขูดเหมือนมะพร้าวฝอยวางโปะลงไปเอาใช่เลยเป็นขนมเปียกปูน จากนั้นแบบต่างๆก็เพิ่มมาเรื่อยๆค่ะจนตอนนี้มีประมาณ สี่สิบห้าสิบ แบบแล้วค่ะเกี่ยวกับสบู่ขนมไทยข้าวเหนียวตัดวุ้นต่างๆค่ะ ก็คือเริ่มจากทำสบู่ให้คุณแม่ใช้ จนมาเป็นสบู่ขนมไทย แบบต่างๆแล้วก็ ไปเรื่อยๆจนถึงข้าวเหนียวมะม่วงข้าวเหนียวทุเรียนค่ะ
ล่าสุดคิดค้นอะไรได้บ้างสูตรที่ว่ามันเป็นแบบที่ว่าลูกค้ารู้สึกว่าจะชอบอะค่ะ
อ่าอ่าตอนนี้ซอฟต์พาวเวอร์นะคะก็คือจะเป็นกระแสของน้องฮิปโปแคระ อย่างเช่นน้องหมูเด้งก็กำลังดังนะคะทีนี้เราก็นึกว่าตัวตึงต่างๆของน้องฮิปโปแคระเนี่ยมีอยู่ทั่วประเทศเลยที่ คือนอกจากเอ็นดูน้องหมูเด้งแล้วเราก็เอ็นดูน้องฮิปโปแคระที่จังหวัดต่างๆด้วยอย่างเช่นไนท์ซาฟารีที่เชียงใหม่ นะคะหรือว่าจะเป็นสวนสัตว์ที่อุบลหรือขอนแก่นชลบุรีก็จะมีน้องฮิปโปที่น่ารักน่าเอ็นดูเหมือนกันเช่นน้องหมูด้วงหมูหวานหมูตุ๋นแล้วก็คากิค่ะ แล้วนอกจากนั้นก็จะมีคุณแม่โจนานะคะแล้วก็คุณพ่อโทนี่ซึ่ง ซึ่งแต่ละน้องเนี่ยเขาก็เป็นญาติพี่น้องกันเราก็เลยนำมาเป็นเซตฮิปโปแคระตัวตึงของจังหวัดต่างๆค่ะ
ตอนนี้มีการขายอยู่ที่ไหนบ้างคะ
ทำ ตอนนี้ก็อยู่ที่ชุมชนนะคะก็คือที่ตลาดตลาดน้ำหลักห้าณวัดประสาทสิทธิ์นะคะแล้วก็ที่บ้านมีทำเวิร์กช็อปด้วยต้องติดต่อมาล่วงหน้านะคะ แล้วก็ที่หัวหินนะคะที่ห้างบลูพอร์ตนะคะ แล้วก็ที่กรุงเทพก็คือห้างไอคอนสยามค่ะที่ชั้นสี่ไอคอนคราฟต์ค่ะ
เห็นว่าชาวต่างชาติเขาชอบเหรอคะ
ชอบมากเลยค่ะเพราะว่า อ่าอย่างเช่นถ้าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ตอนนี้ก็จะเป็นสบู่ข้าวเหนียวมะม่วงนะคะชาวต่างชาติ สแกนดิเนเวียนหรือว่าเอเชียอย่างเช่นจีนเกาหลีก็จะนิยมเป็น เซตข้าวเหนียวมะม่วงค่ะจะขายดี และตอนนี้มีซอฟต์พาวเวอร์เพิ่มขึ้นมาก็คือน้องฮิปโปแคระ ก็เลยจับมาผสานเป็นสองซอฟต์พาวเวอร์ของเมืองไทยก็จะได้เป็นน้องฮิปโปแคระกับสบู่ขนมไทยไปไปด้วยกันค่ะเป็นเซต
นี่เราเอาไปใช้เป็นสบู่หรือว่าเอาไปทำไง
ส่วนใหญ่เลยนะคะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เขานำไปเป็น souvenir ค่ะ เป็นของที่ระลึกของฝาก แล้วก็น้อยค่ะที่จะเอาไปใช้เพราะเขาบอกว่า น่ารักค่ะ <laughs> ไม่ไม่อยากแกะออกมาใช้ค่ะ เพราะว่าถูไปถูมาเขาก็จะละลายไปใช่ไหมคะ เขาก็อยากเก็บไว้ดู แล้วก็บางทีก็ไปไว้ในรถในตู้เสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นของขวัญของฝากค่ะ
แต่ทั้งหมดอาหารไทยที่เห็นอยู่ในข้างหน้านี่คือเป็นสบู่ทั้งหมด
เป็นสบู่ขนมไทยค่ะ
ครับ
เจ้าแรกของโลกเลยนะคะ
อืม
<laughs> ชื่อก็มาจาก อาม่าแล้วก็แม่ค่ะ ชื่อแบรนด์นะคะก็คือ แกรนมามาค่ะ
ถ้าคนอยาก ติดต่อเราติดต่อไงได้ฮะ
ก็โดยตรงที่เบอร์โทรศัพท์เลยนะคะ หรือที่ add ไลน์เบอร์เดียวกัน ก็คือเบอร์ ศูนย์ แปด ห้า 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 แปด ศูนย์ ห้า แปด ค่ะ หรือว่าไปที่เพจสบู่ขนมไทย โอท็อป by Grandmama ค่ะ หรือที่เว็บไซต์นะคะ Thai Dessert Soap at gmail dot com ค่ะ
เราเคยนำผลิตภัณฑ์ของเราไปออกบูธที่ไหนบ้างคะ
ออกบูธเหรอคะ ก็มีหลายงานนะคะของอที่ผ่านมาก็มีของกระทรวงวัฒนธรรมนะคะ ก็ถนนคนเดิน Walking Street ที่สีลมก็มี แล้วก็ งานเฉลิมพระเกียรติก็มีที่ไปสอนเด็กนักเรียนนะคะ แล้วก็งานอีเวนต์ต่างๆ แล้วก็ ที่รู้สึกได้รับเกียรติที่สุดก็คือบริษัทสยามพิวัฒน์นะคะ เจ้าของไอคอนสยาม สยามสแควร์ แล้วก็สยามเซ็นเตอร์ เลือกเป็น souvenir ให้กับการประชุมเอเปกนะคะ ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ การประชุมสุดยอดผู้นำเศรษฐกิจโลกอะค่ะ ได้เป็น souvenir ให้ผู้สื่อข่าว แล้วก็ ผู้เข้าร่วมประชุมที่นั่น แล้วก็ล่าสุดนี้ก็คือที่ งานโตเกียวเฟสติวัลนะคะ จัดที่ โตเกียวประเทศญี่ปุ่นค่ะ สบู่ขนมไทยก็ไปกับกระทรวงวัฒนธรรมค่ะ ไปโชว์บูธที่นั่นออกงานให้คนญี่ปุ่น คนไทยได้ได้ดูได้ช็อปค่ะ แล้วก็ ที่ขายได้ ได้เยอะก็คือเป็นข้าวเหนียวมะม่วงค่ะ
เนี่ย คือมันเป็นสาวโบราณ ตัวเองชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อเล่นเหรอคะ
ชื่อจริงๆทำอะไรอยู่
เอ้ยชื่อ เมื่อก่อนเลยนะ เมื่อก่อนก่อนจะกลับมาดูแม่ทำงานอยู่ที่ภูเก็ตนะคะ เจอสึนามิด้วยนะเกาะต้นมะพร้าวอยู่ <laughs> แล้วก็กลับมาดูแม่ทีนี้ เกิดขึ้นจาก การทำสบู่